สวัสดีครับผมแบงค์ทองทุงครับมื้อนี้พบกับสะแตกไปจ่มไปครับ มื้อนี้ผมได้บักหอย นี่ล่ะบักหอยหน้าบ้านเฮานะครับ แซ่บๆเลยกับ น้ำจิ้มซีฟู้ดครับมื้อนี้ผมกลับบ้านครับมา ศรีสะเกษก็เลยเห็นว่ามันงามก็เก็บมาจากทงนี่ล่ะ ก็ลองต้มเบิ่ง แล้วก็เฮ็ดน้ำจิ้มแซ่บๆจักแซ่บบ่แซ่บดอกนี่เบิ่งเฮียซ้ำนี่ นี่ เห็นบ่ครับบรรยากาศก็ดีคักเสียงไก่ขันพร้อม ใส่ลองซิมมันก่อนเป็นจังได๋ พวนไก่ฮ้องนี่ครับ นี่ แต่ผมล้างออกในจักหน่อยล้าง ดินมันออกนะแต่ก็ล้างมาแล้วล่ะเมื่อกี้นี่ เนี่ย กรอบครับ เนี่ย หน่วยใหญ่เลย สุดยอด นี่ ล้างแหน่จักหน่อย ล้างน้ำเปล่านี่แหละครับ นี่ โอ้น้ำจิ้มยางแสบเลย เนื้อมันสิกรอบๆครับ นุ่ม บ่เหนียว เนื้อคล้ายๆปลาหมึกล่ะแต่สิแซ่บกว่าปลาหมึกเด้ผมว่านี่ครับ นี่หน่วยใหญ่ๆเลยเนี่ย แน่นอนอีหลี เนี่ย คุ้ยขึ้น โอ้ สุดยอดอีหลี นี่ครับ หน่วยใหญ่ๆเลย บอกให้บ้านเฮา พอได้แล้วก็มาต้ม สุดยอด นี่หน่วยนี้หน่วยใหญ่ครับ นี่เอาขี้มันออกเนี่ย มันสดๆครับมันก็เลย แซ่บกรอบ เนี่ยล้างน้ำ สุดยอด เนี่ยครับ ตอนนี้ก็ลมหนาวกำลังมาครับ อีสานบ้านเฮา พวกมีเสียงไก่ฮ้องพร้อม เนี่ย ควายขึ้นเลย แซ่บครับ บ่ค่อยได้กินหากินยากเด้ นี่ครับ ล้างมันจักหน่อย เพราะมันบ่มีดินนะ นี่แล้วก็คั่ว โอ้เนี่ย แน่นอนอีหลี สุดยอด เนื้อนุ่มคัก ได้บรรยากาศ อากาศก็หนาว ไก่ก็ฮ้อง สุดยอดครับ พวกเด็กน้อยก็ฮ้องเล่นกัน แซ่บๆ ย่างก็ได้เด้ครับ ย่างก็ได้ทอดก็ได้ นี่ แซ่บๆ นี่ นัวดีไหม คือใหญ่แท้ล่ะ สดๆ มันเข้ารอบครับ ฮู้จักรอบบ่ครับ รอบใส่ปลานะ นี่ นี่ แซ่บๆ นี่ครับ หน่วยมัน มันสิมีดินหน่อยนึง เราก็ล้างๆ น้ำออกครับ แซ่บไปเลย กลิ่นมันหอมบ่คาวเด้ครับ นิ่ม เนื้อมันนิ่ม นี่ นี่ สุดยอด สุดยอดอีหลี นี่ กลมกล่อม สุดยอดมีไข่มันไผมักไข่ก็กินไข่ได้แต่ผมบ่ค่อยมัก สุดยอดจริงๆ เพราะไข่มันครับ นี่ น้ำจิ้มซีฟู้ดรสจัดจัดจ้านเลย ของแท้ นี่แหละครับอยู่อีสานหากินง่าย ตำทงตำทากันมี นี่ไข่ ยังแสบเลย ตัวนี้ไหม นี่ ใหญ่ๆเลยครับ นี่โอ้หน่วยนี่ไหม แน่นอนแน่นอน แน่นอนอีหลี เนี่ย ปู ข่วยเขา เนื้อกรอบนิ่ม สุดยอดหน่วยนี่ นี่ แน่นอนแน่นอน แน่นอนอีหลีหน่วยนี่ สุดยอด สุดยอดเลย แน่นอน นี่ครับ เสียงเด็กน้อยก็แห้งโพดร้านครับ เนื้อมัน คือปลาหมึกนี่แหละครับอธิบายบ่ถูก แต่มันบ่แข็งเด้มันบ่เหนียว มันกรอบมันยุ่ย เพิ่งเอามาจากทงครับ แซ่บ แซ่บอีหลีบอกเลยว่าแซ่บ บ่มีกลิ่นคาวบ่มีหยัง นี่แหละ แน่นอนอีหลี ก็ใส่ สีไข่แหน่ใบบักกอกใบมะกรูดลงไปครับมันสิได้กลิ่นหอม จิ้ม เนี่ยคนตวยขึ้น แน่นอนครับ นี่ หน่วยนี่แหละ โอ้ นี่ คน แซ่บ สุดยอด แน่นอนเลย หมูกรอบ นี่ สุดยอดครับ ตั้งแต่มื้อนี้เอาส่ำนี้ก่อนเนาะ พ้อกันคลิปหน้าครับ ฝากกดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันต่อไปครับสำหรับมื้อนี้ผมแบงค์ทองทุ่ง ไปก่อนครับสวัสดีครับ